กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลค่ะ ป้านวลเพิ่นฝันว่าสามีหาปลามาไปผู้เดียว ได้ปลามาบ่จักต้มจักตากเนาะป้าเนาะ ได้หลายคัก
ได้หลาย
มีแต่ปลาตาย อยู่คุกะเต็ม อยู่กะสังกะเต็มเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ไปฟังเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามคือเก่าเนาะป้าเนาะ
จ้า
ค่ะ ฝันว่าจังไดป้า
ยังว่าฝัน ฝันว่าพ่ออ้วนน่ะไปหาปลามาให้ป้า บ้านเฮา
ค่ะ
เราหาปลามาให้ได้ปลาหลายยังว่า เราไปผู้เดียวเว้ย ก็เลย เฒ่า เฒ่า เฒ่าเอ้ย ก็ไปหาปลากับไผ ไปกับบักว่างบ่ บ่ ข้อยไปผู้เดียว เราว่า
ไปผู้เดียว
เออ อุ้ย เต็มกะสังมีแต่ปลา เต็มกะละมังก็มีแต่ปลา ในหม้อแผ่มาให้มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ปลาข่อ
หมานคัก
อุ้ย อีหยังปลามันคือหลายคักแท้พ่ออ้วน
จนได้ย่างได้ตาก
ก็สิตาก สิตากก็มาหากระด้งกระตอมาสิตาก สิตากไว้
คักเนาะงวดนี้เนาะ
โอ้ย ก็ยังว่า เราเขาแผ่มาให้แล้วเขาก็สิต้มให้กิน โตว่า
ค่ะ
ต้มให้กินไง บาดนี้ก็สิตากแดดไง ว่าจังซี่คือ
เทิงต้มเทิงสิตากแดด ได้หลายคักว่าซั่นซะ
ได้หลาย ได้หลายอีหลีปลาน่ะ
ค่ะ
มีแง่เบิ่งไงกะละมังมีแต่ปลา แต่ว่าปลาตายเบิด
บ่มีปลาเป็น
บ่ มีแต่ปลาอันตาย แล้วกะสังก็ตาย ยังว่า เมื่อเพิ่นแผ่ไว้ให้กะละมังก็ตายคือกัน มีแต่ปลาข่อใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แผ่มาให้อย่างดี
ตะรุ่นส่ำแขนพุ้นนะเนาะ
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็ยังว่า จังว่าเฮาก็ว่า โอ้ย สิตากไว้แล้วเพิ่นว่า เฮาสิตากไว้แล้วเขาหากระด้งมาแล้วว่า สิตากแดดไว้
ค่ะ
มันหลาย วางซั่นค่ะ บาดนี้ก็ ฮึ กำลังว่าสิเฮ็ดแนวกินให้กิน โอ้ ป้าก็ว่า ฮู้เมื่อ กำลังสิตากแดด ปลาอีหยังอีหยังก็ฮู้เมื่อ
กำลังเตรียมการสิตาก
เออ ก็ฮู้เมื่อ
ค่ะ ฝันบ่ยาวเนาะ
บ่
ฝันบ่ยาว ฝันสั้นๆ แต่ว่า หมานแท้ๆเนาะผู้ไปหามาเนาะ
โอ้ย ได้ปลาก็ได้หลายแฮง ได้เพื่อผู้ กะละมังกะเต็ม ปลาหม้อกะเต็ม แม้กะสังกะเต็ม แต่ว่าหากมีแต่ปลาตายเบิดข้างหลังเลย
สะปลาตายอ้อยต้อย
จนขี้ตากยังว่า จนขี้ตากแดดไว้ จนขี้ต้มแน่
แต่ว่าต้มนั่นได้กินบ่ ได้กินแล้วบ่ต้ม
ก็ยังว่าขี้ต้ม มันก็อัน ก็ยังว่าขี้ตากแดดไว้ก็ขี้ต้มบาดก็ฮู้เมื่อยังว่า
แต่ว่าหาเขามาฮอดบ้านฮอดซองเลยเนาะ
เต็มเบิดกะละมัง
ค่ะ หาเขา
เต็มเบิด มีแต่ปลา กะละมังกะปลา ใส่หม้อกะปลา กะสังกะปลา มีแต่ปลา
แต่ว่าบ่ได้ไปกับหมู่
บ่
ลุงอ้วนไปผู้เดียว
เออ ถามหมู่ว่าเขา เจ้าไปหาปลา เจ้าไปกับไผ ข้อยก็ไปผู้เดียวข้อยแหล้ว ลาวว่า
ค่ะ
ลาวเว้า ลาวหาปลามาก็หลาย ผู้เทื่อลาวก็ไปผู้เดียวก็หลายคือกันไง ลาวไปผู้เดียวก็หลาย
ค่ะ
ลาวหาปลาเก่ง หาปลาหมานว่า
ถ้าแม่นบ่ฝันก็ได้
เออ
หาปลาเก่ง หาปลาหมาน
เออ หากินหาอยากก็มาเก่งว่าซั่นๆ ค่ะ
ค่ะ
ลาวก็ยัง
แต่ว่าในความฝันนั้นหาได้มาจนว่าได้ตากแห้งเนาะ
โอ้ย ตากแห้งจนได้พามาให้ยังว่าเฮ็ด จังว่าสิตากแดดยังว่า
ค่ะ
นึ่งกินพร้อม เพิ่นว่าเฮา
ค่ะ ถ้าให้ป้าตีเป็นตัวเลข ตีเป็นตัวใดป้า
โอ้ย ป้ามักบ่ เฮาก็มักอะ ลาวก็เป็นผู้ชายก็เป็น 6 อยู่แล้ว
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ปลาก็เป็น 0 อยู่แล้ว แม่นบ่
ค่ะ
ปลาก็เป็น 8
เพราะว่าตายเนาะ
เออ ปลามันตายเบิด เฮาก็เอา 608 ก็ได้
608 ให้กลับเอาเนาะ
เออ กลับเอาก็ได้
แต่ว่าสำคัญอยู่ได้นี่
แม่น
เป็น 9 ก็ได้เนาะ
บ้านนี้อัน
908 ก็ได้
บ้านก็คือตรงนี้เขาเอามาให้ในเฮือน บ้านก็คือตรงนี้ไง 439 หมู่ 9 เด้ เฮาเอาใส่
ค่ะ 439
439
ค่ะ 439 เป็นบ้านเลขที่เนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าสำคัญคักแน่ก็อายุลุงอ้วนนี่
ลุงอ้วน
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ไปหานี่สำคัญอยู่เด้
สำคัญได้ไง 62 บ่เข้า 62
62 เนาะ
62
อายุ 62 ปี
62 แล้วก็เกิดกัน เดือนหยังอะ เดือน 8 กะมันก็ 60 อีกคือเก่า
62 62 เต็มแม่นบ่ 62 เต็ม เพราะว่าเพิ่นได้ไปหามาฮอดบ้านฮอดหยังเนาะ
แม่น
คือสิเกี่ยวกับอายุลุงอ้วนคักอยู่
โอ้ย ก็เกี่ยวเนาะ ของเราเป็นคนหามาให้เต็มกะละมังก็อีหยังมีแต่ปลา อู้ย เราดีใจจนว่า
ค่ะ
ปลาหลาย ดีใจแล้วเฮา จักสิตากแหน่ก็ปานนั้นสิโต้แหน่ แนวอันผู้ไปหามานี่ว่าเขาต้องได้ถาม เขาก็ไปหาปลากับไผ ข้อยไปผู้เดียวข้อยเดียวว่า
ได้หลายคักหลายจนได้ถามกันเนาะ
อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของป้ามีหยังเพิ่มอีกบ่ป้า
บ่ค่ะ
ค่ะ โชคๆ หมานๆ นำกันกับแนวทางของป้านวลเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ ตัวเลขของป้านวลค่ะ 608 ค่ะ 608 ป้านวลเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าสามีเพิ่นไปหาปลาค่ะ ได้ปลามาหลายค่ะ จนตากแห้งเนาะค่ะ ได้เอามาตากแห้ง เอามาต้มค่ะ มีแต่ปลาตาย เพิ่นเอาลุงอ้วนเข้าค่ะ ตีเป็น 6 ปลาตายตีเป็น 0 ปลาเป็น 8 608 ค่ะ บ้านเลขที่ที่หาปลาได้ค่ะ 439 ค่ะ 439 อายุลุงอ้วนที่หาปลามาค่ะ 62 ปีค่ะ วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ